เอาของเหลือเดนมาทำบุญ วิบากหนักผลรุนแรงมาก ท่านผู้ฟังคะ เชื่อแน่ว่าปู่ย่าตายายของเรา พาทำพาปฏิบัติว่า ของที่นำมาถวายพระนั้นต้องเป็นสิ่งของที่ดี ที่เลิศที่สุดเท่าที่เราพึงมี พึงหาได้ แล้วหากเรามีความจำเป็นต้องนำอาหารที่เหลือจากที่เราทานไม่หมด ทำค้างคืนไว้มาถวายพระ เราจะได้บุญหรือได้บาป น่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนสงสัย วันนี้บัวบูชาได้รวบรวมมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วิสัชนาธรรมโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเรื่อง เอาอาหารเหลือค้างเป็นเดนใส่บาตรจะบาปไหม มีใจความว่า ผู้ถาม หลวงพ่อครับ ใส่บาตรตอนเช้า บังเอิญหากับข้าวไม่ทัน เอาปลาเค็มที่กินค้างเมื่อวานใส่ไป เพราะความจำเป็น อย่างนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ หลวงพ่อมีแน่เป็นผลร้ายแรงมาก ผู้ถามขนาดไหนครับหลวงพ่อ หลวงพ่อตายแล้วเป็นเทวดานี่เป็นจริงๆนะ ผู้ถามก็นี่เขากินเหลือนี่ครับ หลวงพ่อเดี๋ยวก่อน เคยอ่านในพระไตรปิฎกไหม ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปในที่แห่งหนึ่ง เวลานั้นสายเกินไป เลยเวลาอาหารเช้าใช่ไหม ก็มีพราหมณ์คนหนึ่งบอกว่า อาหารของข้าพเจ้ามี แต่เวลานี้มันเป็นเดนเสียแล้ว การถวายพระพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระสงฆ์เกรงจะเป็นบาป พระพุทธเจ้าตรัสว่า เธอคิดว่าเป็นเดนน่ะ เธอตักกินในหม้อหรือเปล่า เขาบอกว่าเปล่า เขาตักออกมาใส่ถ้วยแล้วกิน พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นเดน ถวายพระสงฆ์หรือพระพุทธเจ้าก็ดี จะมีอานิสงส์สมบูรณ์แบบ แล้วท่านก็ตรัสต่อไปว่า ถึงแม้ว่าอาหารจะเป็นเดน คือกินในถ้วยนั้นแล้ว แต่ว่าถ้าพระท่านหิว ถ้าเอาไปถวายก็มีอานิสงส์สมบูรณ์แบบเหมือนกัน ไม่มีโทษ มีแต่คุณ อีกประการหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า สมัยพระพุทธกัสสปะท่านเทศนาไว้อย่างนี้คือ บุคคลใดทำบุญด้วยตนเอง ไม่ชักชวนคนอื่น ถ้าเกิดในชาติต่อไปจะร่ำรวยโภคสมบัติ แต่ขาดเพื่อนขาดบริวารสมบัติ ถ้าดีแต่ชักชวนเขาไม่ทำเอง ชาติต่อไปมีเพื่อนมาก แต่ตัวเองจน ถ้าทำบุญด้วยตัวเองด้วย ชักชวนผู้อื่นด้วย รวยด้วย มีพรรคพวกมากด้วย นี่ท่านเทศแบบนี้นะ ถ้าเราทำคนเดียวได้ก็ทำ ทีนี้ถ้าเราชวนเขาด้วย แต่ว่าการชวนนี่ก็ลำบากนะ ถ้าชวนเขาทำบุญด้วย ก็อย่าหวังว่าเขาจะให้เรานะ คิดว่าเขาให้หรือไม่ให้ก็เป็นเรื่องของเขา คือแนะนำเขาว่าเวลานี้เราทำโน่นทำนี่ จะทำบุญร่วมด้วยไหม ถ้าบังเอิญเขาไม่ร่วมด้วยอย่าโกรธ เราถือว่าเราชวนเขาทำความดี ถ้าเราโกรธเขาเข้าบุญเราจะด้อยลงไป เพราะตัวโกรธเข้ามาตัด โดยสรุปคือการทำบุญด้วยของเหลือเดนนั้น หากทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์ เราก็จะได้วิบากกรรมดีที่มีผลรุนแรง จนได้ไปเกิดเป็นเทพเทวดานั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญด้วยของเหลือ ในวันนี้บัวบูชาขอรวบรวมบางส่วนมาฝากดังนี้ค่ะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ห้าสิบสอง หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กัณฑ์ที่ สองร้อยสามสิบ คัมภีร์ขุททกนิกายพระธรรมบทมีอยู่ว่า เมื่อองค์พระศาสดาประทับอยู่ที่วัดเชตวนาราม มีพราหมณ์คนหนึ่งชอบทำทานมากๆ เช่น ในเวลาปราบพื้นที่จะหว่านกล้าก็ให้ทานชื่อว่ายอดนา ในเวลาทำลานก็ให้ทานชื่อว่ายอดลาน ในเวลาขนข้าวเข้าลาน ก็ได้ให้ทานชื่อว่ายอดข้าวลาน ในเวลาเอาข้าวใส่หม้อข้าวก็ได้ให้ทานชื่อว่ายอดหม้อข้าว เวลาขุดข้าวใส่ภาชนะก็ให้ทานชื่อว่า ยอดภาชนะ พราหมณ์นั้นได้ให้ยอดทานห้าอย่างดังนี้ ถ้าเขายังไม่ได้ให้ทานแก่คนจน หรือนักบวชทั่วๆไปแล้ว เขาจะยังไม่ทานข้าวเด็ดขาด เขาจึงได้ชื่อว่าผู้ให้ของเลิศห้าอย่าง พระศาสดาเห็นอุปนิสัยแห่งอนาคามิผลของพราหมณ์และพราหมณี จึงเสด็จไปประทับยืนอยู่ที่ประตูบ้านของพราหมณ์ ซึ่งเป็นเวลาที่พราหมณ์กำลังกินข้าวอยู่ ฝ่ายพราหมณ์กำลังกินข้าวหันหน้าเข้าไปในบ้านมองไม่เห็นพระศาสดา ส่วนนางพราหมณีกำลังปฏิบัติสามีคอยดูแลตอนทานข้าว นางเห็นพระศาสดาคิดว่าถ้าพราหมณ์เห็น พราหมณ์ต้องเอาอาหารส่วนนี้ไปให้ทานแน่ แล้วเราก็ต้องลำบากหุงข้าวอีก อย่าเลยเราต้องยืนบังพราหมณ์ไม่ให้เขาเห็น จะพูดให้พระศาสดาไปโปรดข้างหน้าก็กลัวเสียงดัง ครั้งนั้นพระศาสดาทรงฉายรัศมีให้สว่างวาบเข้าไปในบ้าน พราหมณ์มองเห็นพระศาสดาแล้วพูดว่า นางพราหมณีเจ้าทำให้เราพินาศแล้ว ให้เราอดได้ทำบุญ เราทำกรรมหนักแล้ว ไม่ยอมบอกว่าพระสมณะมายืนอยู่หน้าบ้าน ว่าแล้วจึงถือภาชนะอาหารซึ่งตนกินแล้วครึ่งหนึ่งเดินไปใกล้พระศาสดาทูลว่า ข้าแต่พระโคดม ข้าพเจ้าให้อาหารอันเลิศในที่ห้าสถาน จึงบริโภคอาหารตามหลัง ก็แต่ว่าอาหารส่วนนี้ข้าพเจ้าได้แบ่งบริโภคแล้วครึ่งหนึ่ง ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ขอพระองค์จงทรงรับอาหารนี้ของข้าพเจ้า พระศาสดาไม่ตรัสห้ามว่าเราไม่ต้องการอาหารที่เป็นเดนของท่าน แต่ตรัสว่าพราหมณ์ อาหารอันเลิศก็สมควรแก่เรา อาหารที่คนแบ่งกินแล้วครึ่งหนึ่งก็ดี อาหารที่เหลือไว้ก็ดี ก็สมควรแก่เราทั้งนั้น เพราะว่าเราเป็นผู้เลี้ยงชีพด้วยของที่ผู้อื่นให้ จึงตรัสเป็นคาถาแปลตรงกับคำไทยว่า ผู้เลี้ยงชีพด้วยของที่ผู้อื่นให้ ได้อาหารใดจากส่วนเลิศ ส่วนกลาง หรือส่วนเหลือก็ตาม ก็ไม่ควรยินดี ไม่ควรยินร้าย ผู้มีความคิดดีทั้งหลายย่อมให้ผู้อื่นรู้ว่าผู้นั้นเป็นนักปราชญ์ พอพราหมณ์ได้ยินว่าพระองค์ไม่ถือตัวเรื่องอาหารเดน จึงยิ่งเลื่อมใสว่า โอ้น่าอัศจรรย์ พระราชบุตรผู้เป็นเจ้าของทวีป หมายถึงถ้าไม่บวชจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ครอบครองทวีปทั้งสี่ ไม่ตรัสว่าเราไม่ต้องการอาหารเดนของเธอ แล้วมาตรัสอย่างนี้ คิดแล้วจึงทูลถามปัญหาว่า ข้าแต่พระโคดม พระองค์ทรงเรียกสาวกของพระองค์ว่าภิกษุ บุคคลชื่อว่าภิกษุนั้นมีคุณธรรมอย่างไร พระศาสดาทรงเล็งดูอุปนิสัยของพราหมณ์ว่าเคยสร้างมากับธรรมบทไหน ก็เห็นพราหมณ์เกิดในศาสนาพระกัสสปะพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมจากภิกษุเรื่องนามรูป จึงตรัสว่า พราหมณ์บุคคลผู้ไม่ยินดียินร้าย ผู้ไม่ข้องอยู่ในนามรูป ชื่อว่าภิกษุ ตรัสจบทั้งสองคนได้บรรลุอนาคามีผล ท่านผู้ฟังคะ การที่ปู่ย่าตายาย สอนให้เราเอาอาหารดีๆใส่บาตรพระก็ตาม ไม่ควรกินก่อนก็ตาม ควรทำบุญด้วยของดีๆก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น ควรทำตามท่าน ผู้ให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศ แต่ว่าในกรณีแบบเราไม่ได้เตรียมของใส่บาตรพระ เวลาสายแล้วด้วย อยู่ๆก็มีพระมาบิณฑบาตโดยไม่คาดคิดมาก่อน และดูเหตุการณ์แล้วท่านจะไม่ได้อาหารแน่ๆ อาหารเราก็มีแต่ทานแล้วตักแล้วยังเหลือในหม้ออยู่ หรือแบบพระพุทธเจ้าเจอนี้ก็ตาม ในกรณีนี้เราก็ตักบาตรทันทีไม่ต้องกลัวบาป จิตที่สงสารหรือจิตที่ศรัทธานั่นเองเป็นจิตอันประเสริฐ เพราะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ไม่ใช่ว่าพระมาบิณฑบาตทุกวันปกติ เราเองก็รู้และใส่บาตรปกติ แต่กินข้าวรอพระ พอพระมาถึงก็เอาข้าวที่เหลือนั่นแหละใส่บาตร อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีคุณธรรมประเสริฐที่สุด ยังเสวยอาหารเดนของคนธรรมดาได้ และไม่ผิดหลักธรรมด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ และอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับการทำบุญด้วยศรัทธาอันแรงกล้านั้น อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็เป็นอีกเรื่องราวที่พุทธศาสนิกชนเราควรเอาเป็นแบบอย่างโดยเรื่องราวมีอยู่ว่า สุทัตตะเศรษฐีเป็นชาวสาวัตถีแคว้นโกศล เขาเป็นคนมีอัธยาศัยชอบให้ทาน ชอบสงเคราะห์ผู้อื่นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆ เมื่อเจริญเติบโตเป็นหนุ่มแล้ว ก็ช่วยบิดาทำการค้าขายหารายได้เข้าครอบครัว เมื่อบิดาล่วงลับ สุทัตตะก็ได้สืบทอดตำแหน่งเศรษฐี เขายิ่งเป็นทานบดี หรือเป็นใหญ่ในการให้ ตั้งโรงทานช่วยเหลือคนยากไร้ด้วยตนเอง คนทั้งหลายจึงเรียกท่านสุทัตตะเศรษฐีว่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐี หรือผู้ให้ก้อนข้าวแก่คนไร้ที่พึ่ง หรือคนอนาถา ซึ่งเป็นชื่อที่เขาเคยตั้งความปรารถนาไว้ในอดีต เรือนที่อยู่ของครอบครัวนี้สร้างแบ่งชั้นเป็นเจ็ดชั้น ล้อมไว้ด้วยรั้วกว้าง มีซุ้มประตูติดกับรั้วเจ็ดซุ้ม เศรษฐีมีภรรยาชื่อนางบุญลักขณเทวี ทั้งสองมีบุตรสี่คนเป็นธิดาสามคน บุตรหนึ่งคนคือนางมหาสุภัทธา นางจุลสุภัทธา นางสุมนาเทวี และนายกาละ เศรษฐีรู้ข่าวว่าโลกมีพระพุทธเจ้าแล้วในครั้งที่เดินทางไปทำกิจธุระที่กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ และแวะพักที่บ้านราชคหเศรษฐีหรือพี่เขย ซึ่งกำลังจะเตรียมถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ ค่ำนั้นเขาพักอยู่ในเรือน และลุกขึ้นตอนยังไม่สว่าง คิดว่าสว่างแล้ว และเดินเข้าไปยังป่าสีตะวัน ซึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ เข้าเฝ้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระอริยโสดาบัน ประกาศตนเป็นอุบาสก ก่อนกลับสู่บ้านที่กรุงสาวัตถี เศรษฐีได้กราบทูลว่าตนเองจะสร้างเสนาสนะถวาย ถ้าเสร็จแล้วจะส่งคนมากราบทูลให้เสด็จไปทรงรับ และประทับจำพรรษาที่กรุงสาวัตถี กรุงสาวัตถีนั้นอยู่ห่างจากกรุงราชคฤห์ประมาณ สี่สิบห้า โยชน์ ระหว่างเดินทางกลับ เศรษฐีได้สละทรัพย์จำนวนมากให้สร้างวิหารในทุกๆกึ่งโยชน์ ให้ชนทั้งหลายได้แวะพัก และบอกข่าวว่า เส้นทางนี้พระพุทธเจ้าจะเสด็จผ่าน เมื่อตนเองสร้างอารามเสร็จ พระพุทธเจ้าจะเสด็จไปสาวัตถีโดยใช้เส้นทางนี้ หมดทรัพย์ไปหนึ่งแสนกหาปณะ และสิ่งของมีค่าอีกหนึ่งแสนกหาปณะ เมื่อถึงสาวัตถีแล้ว เศรษฐีได้ซื้อที่ดินของเจ้าเชตกุมาร อยู่เขตนครสาวัตถีด้วยทรัพย์สิบแปดโกฏ และจ่ายอีกสิบแปดโกฏ สร้างเสนาสหะเชตวันมหาวิหาร เมื่อสร้างวิหารเสร็จแล้ว ส่งคนไปกราบทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าเสด็จมาทรงรับพระวิหาร ระหว่างที่พระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จมา เศรษฐีก็สละทรัพย์บริจาคทานแก่ชนทั่วไป ผู้เข้ามายังโรงทาน และใช้ทรัพย์อีกสิบสี่โกฏในการเฉลิมฉลองพระวิหาร ตั้งแต่วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาทรงรับและประทับจำพรรษาพร้อมกับหมู่สงฆ์ อารามแห่งนี้เศรษฐีตั้งชื่อตามชื่อของเจ้าชายเชษฐ์ เพราะเจ้าชายทรงยกที่ดินตรงซุ้มประตูให้ เศรษฐีเห็นว่าเจ้าชายเป็นผู้มีชื่อเสียง คนทั่วไปจะรู้จักวัดแห่งนี้โดยเร็ว อารามจึงตั้งชื่อว่าเชตวัน แต่คนก็รู้กันดีว่าสร้างโดยท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี รวมทรัพย์ที่เศรษฐีใช้จ่ายไปเพื่อการนี้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ โกฏนับแต่นั้น ท่านเศรษฐีก็ทำทานทุกๆวัน คือสลากพัดห้าร้อยที่ ปักขิกพัดหรืออาหารถวายสิบห้าวันครั้งหนึ่ง ห้าร้อยที่ สลากยาคูห้าร้อยที่ ปักขิกยาคูห้าร้อยที่ ทุวพัดหรืออาหารถวายประจำเรียกอีกอย่างว่านิตยพัดห้าร้อยที่ อาคันตุกติพัดหรือพัดสำหรับภิกษุอาคันตุกะห้าร้อยที่ พัดสำหรับภิกษุไข้ห้าร้อยที่ พัดสำหรับภิกษุผู้คอยพยาบาลภิกษุไข้ห้าร้อยที่ ในเรือนก็ยังเตรียมอาสนะไว้ห้าร้อยที่เป็นประจำ สำหรับรับรองภิกษุอื่นๆที่เข้ามาฉันในเรือน เศรษฐีใช้จ่ายทรัพย์เพื่อการกุศลและสงเคราะห์คนยากไร้อย่างไม่เคยขาด เช่นคราวที่หลานสาวร้องไห้เพราะตุ๊กตาแตก เธอคิดว่าตุ๊กตาตาย เศรษฐีปลอบใจหลานสาวด้วยการทำบุญอุทิศให้ตุ๊กตา ส่วนนางบุญลักขณเทวี และพวกทาสก็ปลอบใจหลานด้วยการถวายมหาทานเช่นกัน พวกเขาทำมหาทานติดต่อกันนานถึงสามเดือน การที่เศรษฐีตั้งโรงทานทำบุญกุศลจำนวนมาก ทำให้ทรัพย์ร่อยหรอลงอย่างมาก จนเศรษฐีต้องส่งคนไปทวงเงิน ที่พวกพ่อค้ากู้ยืมไป รวมทั้งหมด สิบแปด โกฏ แต่พวกพ่อค้าก็ยังผัดผ่อนอยู่ เศรษฐีต้องคุมคนงานให้ไปขุดทรัพย์ที่บิดาเคยบอกว่า ฝังอยู่ริมแม่น้ำ ไปถึงก็พบว่าน้ำได้กัดเซาะดิน และพัดพาเอาหม้อไหที่ใส่ทรัพย์ไว้ หายไปในแม่น้ำแล้ว เศรษฐีต้องสั่งให้คนในเรือนปรับตัว ด้วยการนำข้าวปลายเกวียนหรือปลายข้าว มาหุง มีน้ำผักดองเป็นกับแกล้ม ให้ทุกคนใช้ผ้านุ่งผ้าห่มที่นอน และเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างเดิมๆไปก่อน ไม่มีเงินซื้อของใหม่ๆเข้ามา แม้จะมีชีวิตลำบากขึ้น เศรษฐีก็ยังให้ทาน โดยทานที่ถวายแก่ภิกษุภิกษุณีที่เข้ามาในเรือนก็คือ ข้าวหุงจากปลายข้าว มีน้ำผักดองเป็นกับ ในวันหนึ่งเศรษฐีเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าตรัสถามว่า ท่านคหบดีในเรือนของท่านยังให้ทานอยู่หรือ ทูลตอบว่ายังให้อยู่พระพุทธเจ้าข้า แต่ทานนั้นเศร้าหมองไม่ประณีตเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ข้าพระองค์ถวายปลายข้าวเกรียนกับน้ำผักดองพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านคหบดี ท่านไม่ควรคิดว่าให้สิ่งที่เศร้าหมองเลย เพราะถ้ามีจิตประณีต ทานที่ให้แก่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระสาวกทั้งหลาย ย่อมไม่เรียกว่าให้สิ่งที่เศร้าหมอง ทานนั้นย่อมมีผลมาก เนื่องจากได้ให้แก่ผู้เป็นเนื้อนาบุญแล้ว อันหนึ่ง การที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาบางครั้ง และมีภิกษุภิกษุณีผู้มีศีลเข้าๆออกๆเป็นนิจ ทำให้เทวดาที่อยู่ประจำซุ้มประตูทั้งเจ็ดต้องลงมาอยู่บนพื้นดิน จะได้สถิตบนซุ้มประตู ก็เฉพาะตอนที่ไม่มีพวกท่านเข้าออก เทวดาผู้อยู่ที่ซุ้มประตูหกซุ้มจากเจ็ดซุ้ม มีความยินดีปรีดาที่ได้อยู่ใกล้ชิดมนุษย์ผู้มีศีล ทำให้ได้พบได้เห็นได้ฟังธรรมจากผู้มีศีล เมื่อเห็นท่านเศรษฐีมีความเป็นอยู่ลำบากก็ทุกข์ใจ มีเพียงเทวดาประจำซุ้มที่สี่เท่านั้น ไม่ได้เกิดความยินดีที่ผู้มีศีลเข้าๆออกๆ แต่กลับยินดีที่เห็นเศรษฐียากจนลง จะได้ไม่มีภิกษุเข้าออก ตนเองจะได้อยู่บนซุ้มประตูอย่างสบาย ก่อนหน้านั้นเทวดาตนนี้ ได้ร้องขอให้เทวดาผู้ทำหน้าที่มหากัมมันติกะ หรือเทวดาผู้อำนวยการแก่เทวดาด้วยกัน ช่วยไปบอกให้เศรษฐีเลิกบริจาคเสียที เพราะทรัพย์จะหมดอยู่แล้ว แต่ถูกเทวดานั้นขับไล่ว่า ท่านเป็นเทวดาอันธพาล เศรษฐีสละทรัพย์ลงในศาสนาที่สอนให้ออกจากความทุกข์ ถ้าท่านเศรษฐีจะมาจับตัวเรา แล้วตัดเอามวยผมของเราไปขาย นำเงินมาบริจาคเราก็ยินดีให้เศรษฐีทำ ท่านจงกลับไปเถิด เทวดาตนนี้ก็ยังไม่ลดละความพยายาม ในการที่จะทำให้หมู่ภิกษุออกไปให้พ้นเรือน เพื่อตนเองจะได้อยู่ในวิมานซุ้มอย่างสุขสบาย คืนหนึ่งก็เข้าไปแสดงตนให้ลูกชายเศรษฐี เห็นอานุภาพและบอกให้ไปช่วยเตือนบิดา ให้เลิกทำบุญเถิด เพราะมีความยากจนรออยู่ แต่ก็ถูกบุตรชายของเศรษฐีขับไล่กลับออกมา ถึงการที่เศรษฐียากจนลง เทวดาตนนี้คิดว่า ตอนที่พวกเขายังร่ำรวยอยู่ เราพูดอะไรไปพวกเขาย่อมไม่ฟัง ตอนนี้พวกเขายากจนแล้ว การนี้แหละเหมาะที่เราจะไปพูดกับตัวเศรษฐีเองเลย เขาจะได้ปิดบ้านเลิกทำบุญเสียที เที่ยงคืนวันนั้น เทวดาจึงเข้าไปแสดงตนในห้องนอนของเศรษฐี ยืนลอยอยู่เหนือพื้นทำแสงสว่างทั่วห้อง เศรษฐีตื่นแล้วถามว่าท่านเป็นใคร ตอบว่าเราเป็นเทวดา สถิตอยู่ณซุ้มประตูที่สี่มาแสดงตัว เพราะความหวังดีต่อท่าน เศรษฐีกล่าวว่า ขอท่านเทพจงบอกมาเถิด เทวดาจึงให้โอวาทว่า ท่านมหาเศรษฐี ท่านเคยคิดถึงอนาคตของบุตรธิดาบ้างไหม ท่านนำทรัพย์จำนวนมากทิ้งลงในศาสนาของพระสมณโคดม ทำให้ตัวท่านและบุตรธิดาตกอยู่ในความยากจน ท่านบริจาคเกินประมาณ ละทิ้งการค้าขาย วันนี้ท่านเป็นอยู่อย่างอัตคัด ก็ยังปล่อยให้พระสมณโคดมและสาวก เข้ามาในเรือนทรัพย์ที่พวกสมณะนำออกไป ใครๆก็ไม่อาจนำกลับมาให้ท่านได้ ตั้งแต่วันนี้ไป ท่านอย่าได้ไปหาพระสมณโคดมเลย และอย่าให้พวกสาวกของพระสมณโคดมเข้ามาในเรือนแห่งนี้เลย สิ่งที่ท่านควรทำในเวลานี้อย่างยิ่ง ก็คือฟ้องร้องทวงทรัพย์ที่คนยืมไป และจงกลับมาทำการค้าขายอย่างเดิมเถิด เศรษฐีผู้เป็นพระอริยโสดาบันผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย และมีศรัทธาสละบริจาค ฟังจบแล้วกล่าวว่า นี่เป็นโอวาทที่ท่านแสดงตนเพื่อบอกแก่ข้าพเจ้าหรือ เทวดาตอบว่าใช่แล้วเราหวังดี เศรษฐีกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงทำให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มั่นคง มีศรัทธาไม่คลอนแคลน ทำให้ศรัทธาของข้าพเจ้าตั้งมั่นดุจขุนเขา ข้าพเจ้าสละทรัพย์ลงในคำสอนที่นำออกจากทุกข์ ท่านเป็นเทวดาที่แนะนำสิ่งที่ไม่สมควร ไม่มีมารยาท ไม่มีศีล เป็นกาลกินีพูดตัดรอนคำสอน ข้าพเจ้าไม่ต้องการอยู่ร่วมเรือนกับท่าน ท่านจงออกไปจากเรือนของข้าพเจ้าเถิด เทวดาถูกเศรษฐีผู้เป็นอริยสาวกขับไล่แล้ว ไม่อาจอยู่อาศัยที่เดิมได้ พาบุตรออกจากซุ้มประตูไปหาที่อยู่ใหม่ มองหาที่อยู่ที่ควรจะอยู่ก็ไม่ได้ เพราะมีภูมิเทวดาอื่นๆจับจองหมดแล้ว จึงเกิดความร้อนใจว่า เราทำความไม่ดีเสียแล้ว ที่อยู่เดิมของเราเราก็อยู่มานาน คนในเรือนตั้งแต่รุ่นก่อนก็ไม่เคยคิดเบียดเบียนเรา เราควรจะขอให้เศรษฐียกโทษให้ เราอยากกลับไปอยู่ที่ซุ้มประตูเรือน แต่เราละอายใจที่จะพบกับเศรษฐี เราควรให้เทวดาที่มีศักย์ใหญ่ช่วยเหลือดีกว่า ว่าแล้วก็ไปหาเทวดาผู้ทำหน้าที่รักษาพระนคร สารภาพผิด และขอให้ช่วยออกหน้าขอให้เศรษฐียกโทษให้ แต่ถูกเทวดานั้นปฏิเสธ จึงไปทูลวิงวอนให้ท้าวมหาราชทั้งสี่ทรงช่วย แต่ก็ถูกปฏิเสธอีก จึงเข้าเฝ้าขอให้ท้าวสักกะเทวราชทรงช่วยเหลือ ท้าวสักกะตรัสว่า ท่านทำสิ่งที่ไม่สมควรทำ ท่านต้องการกำจัดคำสอนของพระชินเจ้า ตัวเราก็ไม่อาจพูดขอกับเศรษฐีให้ยกโทษให้ท่านได้ แต่เราจะแนะนำวิธีให้เศรษฐียกโทษให้ ท่านจงแปลงเป็นคนเก็บสวยของท่านเศรษฐีนะ แล้วพายักษ์ไปสองสามตัว นำหนังสือสัญญาการกู้ยืมเงินที่พวกพ่อค้ากู้ไป แสดงแก่พวกเขา ถ้าเขามีทีท่าว่าจะไม่ให้คืน ท่านก็จงให้ยักษ์แสดงตัวให้คนพวกนั้นเห็น เขาจะหวาดหวั่นรีบนำทรัพย์มาคืนให้สิบแปดโกฏ ท่านได้แล้วจงนำไปไว้ที่ห้องคลังของเศรษฐี จากนั้นท่านจงใช้เทวานุภาพของท่าน นำทรัพย์จำนวนสิบแปดโกฏที่จมอยู่ในน้ำไปใส่ในห้องคลัง และจงนำทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของในที่ต่างๆอีกสิบแปดโกฏไปใส่ในห้องคลังอีกห้อง คลังจะมีทรัพย์รวมถึงห้าสิบสี่โกฏ มากพอที่เศรษฐีจะทำประโยชน์ต่อไป ถือว่าเป็นการลงโทษตัวท่านเอง และถือเป็นเหตุให้เศรษฐียกโทษให้ท่านด้วย เทวดาตนนั้นถวายบังคมท้าวสักกะเทวราช แล้วไปดำเนินการนำทรัพย์สามส่วนรวมห้าสิบสี่โกฏไปใส่ไว้ในห้องคลังของท่านมหาเศรษฐี แล้วกลางดึกของวันนั้น ก็เข้าไปแสดงตนในห้องนอนของเศรษฐี ยืนอยู่กลางอากาศกล่าวรายงานการนำทรัพย์มาให้เพื่อขอไถ่โทษ ขอให้เศรษฐียกโทษแล้วโปรดอนุญาตให้กลับมาอยู่ที่ซุ้มประตูตามเดิมด้วยเถิด เทวดากล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นเทวดาอันธพาล สถิตอยู่ที่ซุ้มประตูที่สี่ เคยมากล่าวคำใดด้วยความเป็นอันธพาล ขอท่านเศรษฐีจงยกโทษให้แก่ข้าพเจ้า ผู้กล่าวคำนั้นด้วยเถิด เพราะข้าพเจ้าได้ลงโทษตัวเอง ด้วยการรวบรวมทรัพย์ได้ห้าสิบสี่โกฏ นำมาใส่ไว้ให้เต็มห้องว่างเปล่าของท่าน ตามเทวบัญชาของท้าวสักกะแล้ว ขอให้ท่านอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้กลับมาอยู่ที่เดิมด้วยเถิด หลายวันที่ผ่านมาข้าพเจ้าลำบากมาก เพราะไม่มีที่อยู่ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีฟังความแล้วคิดว่า เทวดารู้คุณของเรา เราควรให้เขาได้รู้คุณของพระศาสนา จึงกล่าวว่า ท่านเทวดา หากท่านจะให้เรายกโทษให้ท่านก็ได้ แต่ท่านต้องไปขอโทษเราต่อหน้าพระพักตร์ของพระศาสดาของเราเถิด เทวดาตอบตกลง ครั้นสว่างแล้ว เศรษฐีพาเทวดานั้นเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าตอนเช้าตรู่ กราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ จากนั้นเทวดากราบทูลขอขมาโทษว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ได้รู้ซึ้งพระคุณของพระองค์ ได้กล่าวคำใดที่ชั่วช้าออกไป เพราะความเป็นอันธพาล ขอพระองค์ทรงงดโทษในคำเหล่านั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าทรงยกโทษให้แก่เทวดาแล้ว แม้เศรษฐีก็ยกโทษให้เช่นกัน พระศาสดาทรงแสดงธรรมว่า คหบดี คนที่ทำบาปในโลกนี้ เขาย่อมเห็นบาปว่าเป็นสิ่งดี ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล แต่เมื่อบาปนั้นให้ผล เขาย่อมเห็นบาปว่าเป็นความชั่วแท้ ส่วนผู้ทำกรรมดี อาจเห็นความดีว่าเป็นความไม่ดี ตราบเท่าที่กรรมดียังไม่ให้ผล แต่เมื่อกรรมดีให้ผล เขาย่อมเห็นกรรมดีว่าดีจริง จบพระพุทธดำรัส เทวดานั้นบรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบัน ข่าวที่ท่านเศรษฐีกลับมาร่ำรวย เพราะมีเทวดาทำคุณไถ่โทษ และเศรษฐียังเป็นสหายรักกับเทวดาด้วยแพร่กระจายไป พราหมณ์คนหนึ่งมีความรู้ลักษณะของสิริ คือมงคลและมิ่งขวัญ ได้ยินข่าวแล้วคิดว่าการที่เศรษฐียากจนแล้วกลับมาร่ำรวย ไม่น่าจะเป็นเพราะเทวดาช่วย แต่เป็นเพราะเขามีสิริอยู่ในเรือน ถ้าเราได้สิรินั้นมา เราก็จะร่ำรวยเหมือนเขา เราต้องทำเป็นไปเยี่ยมเขา แล้วฉวยโอกาสขโมยสิริมาเป็นของเราเสีย พราหมณ์นั้นไปที่บ้านแล้วขอพบเศรษฐี ท่านเศรษฐีให้การต้อนรับแล้วถามว่า ท่านพราหมณ์มหากระผมมีเรื่องอะไรให้ผมช่วยหรือ พราหมณ์ตรวจดูจนทั่วเรือนก็พบว่าสิริไปอยู่ที่งอนไก่ตัวสีขาว จึงกล่าวขอไก่ว่า ท่านมหาเศรษฐี ข้าพเจ้าสอนมนต์แก่พวกมานพห้าร้อยคน แต่พวกเราลำบากเพราะมีไก่ตัวหนึ่งขันไม่เป็นเวลา ทำให้พวกเราตื่นช้าบ้างเร็วบ้าง จึงอยากจะขอไก่สีขาวตัวนี้ โปรดให้ข้าพเจ้าเถิด เศรษฐีกล่าวว่ากระผมให้แก่ท่าน ท่านจงจับมันไปเถอะ ทันใดนั้นสิริก็ย้ายจากงอนไก่ไปอยู่ที่แก้วมณี ซึ่งวางอยู่หัวเตียง พราหมณ์เห็นแล้วเอ่ยปากขอแก้วมณี พอเศรษฐีพูดว่ากระผมให้ท่าน สิริก็ย้ายไปอยู่ไม้เท้าใกล้หัวเตียง พราหมณ์เอ่ยปากขออีก เศรษฐีพูดว่าจงเอาไม้เท้าไปเถิดกระผมให้ สิริก็ย้ายไปอยู่ศีรษะของนางบุญลักขณเทวีผู้เป็นภรรยาเศรษฐี คราวนี้พราหมณ์ไม่กล้าขอ ตัดสินใจเล่าความจริงว่าตนมาเยี่ยมครั้งนี้ ก็เพื่อหาโอกาสขโมยสิริไปเป็นของตน จะได้มีทรัพย์และยศบ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่อาจจะขโมยไปได้ จากนั้นพราหมณ์ก็ลากลับออกไป ท่านผู้ฟังคะ ทานคือการให้ที่จะได้ผลที่ดีทั้งต่อผู้ให้ที่บริสุทธิ์ใจ ไม่หวังผลตอบแทนต่อตัวเอง ผู้รับที่สมควรแก่การให้ตามหลักพรหมวิหารสี่ การทำบุญตามกำลังที่เรามี ทรัพย์ที่เราหาได้มากน้อยเท่าใดนั้นไม่สำคัญ แต่สำคัญที่เจตนาศรัทธาของเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อให้กัลยาณมิตรเป็นบุญกุศล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ